ล้อแน่นได้ center แล้วเปิดเครื่องที่ด้านข้างได้เลย
ค่ะ
ทีนี้มันจะขึ้นมาเป็นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีโหมดให้เลือก อันนี้จะแปะด้านในด้านในกับด้านนอกสองข้างนะครับ อันนี้จะแปะกลาง แปะกลาง ก็คือจะแปะคือกลางของหน้ากลางแม็กนี้
ค่ะ
แล้วก็แล้วแต่เราจะ เลือกแบบตำแหน่งไหน พอเลือกตำแหน่งนี้ได้เสร็จปุ๊บเอามากดตำแหน่งนี้เพื่อจะใส่ขนาดของความโตของแม็ก แม็กวงนี้ขนาดรอบวงนะครับ18 นิ้ว วัดระยะเครื่องกับระยะประชิดของแม็กนะครับอยู่ที่30 มิล นี่นะครับตำแหน่งตรงนี้ หน้ากว้างของแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะอยู่ประมาณ7 นิ้วโอเคหลังจากเราเซตได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มทำการ ตรวจเช็คดูเลย หลังจากเครื่องเราตรวจเช็คได้มันจะคือบอกให้เราถ่วง40
เป็นไงคะ
กรัม นะครับ40 กรัมตะกั่วแท่งหนึ่งเราจะมี60 กรัม
อันนี้จะไปกลัวแบบ 10 กรัมใช่ไหมคะ
ใช่จะมี60 กรัม
อันนี้จะแบบ5 กรัมนะคะ
ใช่ครับผม
จะต่างกัน
ทีนี้ตัวเครื่องบอกให้เราถ่วง40 กรัมเราก็นับไปเลย40 กรัม ตัดออกนะครับ เราได้ตำแหน่งได้ตะกั่วที่ต้องการแล้วเรามาส่วนตำแหน่งที่ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลอกกระดาษกาวออก จุดสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นลูกศรกึ่งกลางของแม็กเขาจะให้เราถ่วงให้ได้กึ่งกลาง ครับผมแล้วก็แปะป้ายแล้วก็ตรวจเช็คอีกรอบนึงนะครับ หลังจากเราเช็ครอบนึง ทีนี้เครื่องมันจะบอกให้ถ่วงอีก5 กรัมนะครับ แล้วก็เลือกตะกั่วมาเลย5 กรัม นี่นะครับ5 กรัม โอเคเลือกตำแหน่ง
เหมือนเดิมใช่ไหมคะช่าง
ครับผม จุดจากตำแหน่งนี้ เลือกให้จุดกึ่งกลาง ตรวจเช็คอีกทีนึง
เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ถ่วงได้แล้วนะครับ000นะครับ
อันนี้ก็สามารถใส่ล้อที่รถได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แล้วก็ถอดตัวล็อกนี้ออก แล้วก็สามารถเอาล้อไปใส่ได้ที่ตัวรถได้เลย
แล้วการบำรุงรักษาเครื่องนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
การบำรุงรักษาก็คือทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดตัวเครื่องพื้นที่นะครับ เช็ดถูดูปกติทั่วไปดูการทำงานดูความเพี้ยนของ หน้าจอ
ค่ะ
โดยรวมก็ตาดูหูฟังนะครับทำความสะอาดตรวจเช็คความเรียบร้อยความปลอดภัยครับ
ค่ะเครื่องถ่วงล้อไม่ยากนะคะลองกลับไปทำดูนะคะถ้าที่บ้านมีหรือบริษัทไหนยังทำไม่ได้ลองเอาไปคลิปนี้เป็นการสอนเบื้องต้นดูนะคะขอบคุณค่ะ